ตามรอยพระพุทธบาท ณ ประเทศเมียนมา ครั้งที่สาม เป็นการต่อจากแผ่นที่แล้ว ที่ได้เดินทางสู่เมืองย่างกุ้ง ขึ้นไปทางมัณฑเลย์มวนยัว ถ้ำพระมหากัสสป แล้วอ้อมกลับมาทาง พุกามขณะนี้ เรากำลังอยู่ที่ พระเจดีย์ตันจิตอง ในระหว่างวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ในตอนนี้ก่อนจะได้ติดตามเรื่องราวต่อไปจะขอย้อน เส้นทางการเดินทางในครั้งที่สาม ก่อนว่าเราเริ่มเดินทางจากเมืองย่างกุ้ง สู่เมืองบันดาเล แล้วก็ไปที่ มวนยัว ข้ามแม่น้ำซินบินไปที่ถ้ำพระมหากัสสป หลังจากนั้นเราก็เดินทางอ้อมมาสู่พุกาม ผ่านเมืองแปร กลับมาที่เมืองย่างกุ้ง แล้วเราจะเดินทางโดยเครื่องบินสู่เมืองสิทธวยเพื่อไปไหว้พระมหามุนีองค์ต้นที่เมือง ยะไข่หรือเมือง มร้อกอูนะ สำหรับการเดินทางไปไหว้ พระมหากัสสป ในครั้งนี้ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าเราข้ามแม่น้ำซินวิน ในช่วงระหว่าง เขตแดนของบังกลาเทศหรือว่าเขตแดนของเมืองอัสสัม แต่ว่าหลักฐานนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อนะ เรื่องของท่านิพพานจะเป็นท่านั่งหรือท่านอน ของท่านก็ตาม แต่ว่า ทางพม่าเนี่ยชาวพม่าเขาก็รู้จักมานานเขาก็เดินทางไปกราบไหว้กันเป็นประจำทุกปีระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึงพฤษภาคม ระหว่างหน้าแล้ง แล้วในบริเวณนี้ก็ยังมีช้าง อยู่ แล้วก็เป็นภูเขาสามเส้านะ ตรงกับ ไปในพระไตรปิฎก โดยเฉพาะในตำนานพระเจ้าเลียบโลก ก็ได้กล่าวว่าพระศพของ พระมหากัสสปหรือชาวพม่าเรียกว่าอาเลาดอกัสสปะ ก็อยู่เหนือทางตะวันตกเฉียงเหนือของเมืองอังวะ เมืองอังวะสมัยนั้นก็เป็นเมืองหลวงเก่า ก็ตรงตามตำนานพระเจ้าเลียบโลกกล่าวไว้เช่นเดียวกัน ส่วนที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้กล่าวไว้ว่าอยู่ทางเชียงตุงนั้น อาตมาก็ได้ไปสืบหาแล้วมันก็ไม่มีนะ ก็อาจจะเป็นความหมายว่า ไปทางเชียงตุงก็หมายถึงว่าอาจจะเลยมาทางด้านเชียงตุงทางด้านนี้ก็เป็นได้นะ นี่ก็เป็นความเห็นที่อาตมาได้ไปสืบสาวราวเรื่องเป็นข้อมูล ก็แล้วแต่ว่า ผู้ชมทั้งหลายจะได้ไปพิจารณานะ ว่าจะเป็น เรื่อง ที่มีหลักฐาน แค่ไหนแล้วก็หมู่บ้านพระเจ้าอาชาติศัตรู อะไรก็ยังมีอยู่นะ ซึ่งระหว่างนี้เป็นอยู่ใกล้ชายแดนนี่เขาก็สามารถเดินผ่านมีแผนที่มีหนังสือมีเรื่องราวที่เขาบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ ซึ่งเสียดายที่ว่าเราไม่ได้แปลเอามา ซึ่งจากภาษาพม่าให้ได้มาชมกัน นะ สำหรับ สาเหตุที่เราต้องบินไปที่ เมืองยะไข่ หรือบล็อกอูในครั้งนี้ก็เนื่องจากครั้งที่แล้วเนี่ย เราเดินทางมาจากถ้ำพระมหากสพ อ้อมมาทางแม่น้ำอิระวดีคนละฝั่งกัน แล้วก็มาที่พุกามแล้วก็จะเดินทางมาที่เมืองบินบู เพื่อจะข้ามเขาอารักัน มาที่เมืองมรอกอูหรือยะไข่เหนือเนี่ย แต่เราไม่สามารถจะเดินทางข้ามมาได้เพราะว่า ไม่ค่อยปลอดภัย ก็เลยจำเป็นต้องบินย้อนกลับมาอีก เราเห็นว่าสมัยนั้นได้อัญเชิญพระมหามุนี นะมาที่เมืองมัณฑะเลย์นี่ต้องข้ามภูเขามา มาด้วยความยากลำบาก มาที่นี่ ฉะนั้นต่อไปนี้เราก็คงจะได้ติดตามเรื่องราวกันต่อไป ในตอนนี้ เรายังอยู่ที่ บนพระเจดีย์ชเว ตันจิตองนะ เราจะเห็นแม่น้ำอิระวดี และเห็นเมืองพุกามอยู่ด้านหน้า ตอนนี้อาตมาก็กำลัง มาสถานที่สำคัญบนภูเขาลูกนี้ คือสถานที่นี้เนี่ยเป็นที่ประทับยืนพยากรณ์ เราได้มากราบไหว้พระพุทธรูปปางยืนประทับพยากรณ์องค์ใหญ่ อยู่ภายในวิหาร แห่งนี้นะ อ่ะ โอเค
นี่เราจะเห็นว่าเขาสร้างพระพุทธรูปเนี้ยเป็นปางที่ยืนชี้นิ้วนะ
อ่าโอเคโอเค เมื่อกี้เราอยู่บน
ชี้พระหัตถ์พยากรณ์
ลานพระเจดีย์เนี่ยเราเดินลงมาก็ประมาณสัก สามสิบ ก็ประมาณสักสามเมตรได้นะ ที่ตรงต่ำลงตรงนี้เนี่ย ทางวัดเนี่ยก็สร้างพระรูปแล้วก็ชี้พระหัตถ์ไปทางฝั่งเมืองพุกามนั้น คือแม่น้ำอิระวดีเป็นเครื่องหมายว่าที่ตรงนี้เนี่ยพระเจ้าเสด็จมาถึงเมืองพุกามเป็นแห่งแรกพระองค์ได้ยืนประทับตรัสพยากรณ์แล้วชี้ไปทางเมือง พุกามฝั่งโน้นว่าต่อไปจะรักษาพุทธศาสนาไว้ตลอด ห้าพัน ปี ฉะนั้นชาวพม่าจึงได้จดจำสถานที่นั้นบอกเล่าสู่สืบกันมาแล้วก็ปั้นรูปปางยืนประทับพยากรณ์ไว้เนี่ยอย่างที่เราเห็นตรงนั้นบัดนี้นะฮะ ไอ้พุทธรูปปางประทับพยากรณ์แล้วเนี่ย แล้วด้านตรงนี้เนี่ยคือเป็นจุดตำแหน่งที่พระเจ้ามายืน เขาเพียงแต่ว่าสร้างพุทธรูปองค์โน้นไว้ด้านหน้า แล้วก็กั้นเขตล้อมเอาไว้แล้วก็มีเป็นรูปของนี่พระอินทร์เหรอ รูปท้าวสักกเทวราช มายืนถวายพระเจ้าก็นี้เป็นเศวตฉัตรแต่ว่าคนพม่าเนี่ยเขามีการบูชาพระเจ้าแล้วจดจำตำแหน่งไว้อย่างแม่นยำ นี่เราก็มาบูชาให้ครบถ้วน
เราจะเห็นว่า บนภูเขาตันจิตง ซึ่งเป็นที่พระเจดีย์ที่บรรจุพระเขี้ยวแก้วหนึ่งในสี่แห่งของเมืองพุกามตั้งแต่สมัยพระเจ้าอนุรุต มหาราชหรือพระเจ้าอโนรธามังช่อ ที่นี่เป็นที่สำคัญที่สุดในเมืองพุกาม แต่ว่ามายากที่สุดสูงที่สุดอยู่ฝั่งแม่น้ำอิระวดี นี่อาตมาได้เดินทางมาครั้งที่สองครั้งแรกก็ได้มาบูรณะซ่อมแซมครั้งนี้ครั้งนี้เราก็ได้มอบ เงินเป็นเงินจ้าดก็ได้ร่วมบูรณะปฏิสังขรณ์ไว้เช่นเดียวกัน
ตอนนี้เราก็ลงมาถึงท่าเรือแล้ว ที่จะแค่ข้ามแม่น้ำอิระวดี ดูเมืองพุกามที่อยู่ด้านหน้าโน้น
อ่า ตอนนี้ก็กำลัง อ่าเอากระเป๋าลงเพื่อที่จะเอาข้ามเรือไป รถที่เราว่าจ้างเป็นรถปิกอัพนี่ก็ นับตั้งแต่ ฝั่งโน้นมาก็ก็ส่ง ก็จะส่งเราอยู่แค่นี้นะเดี๋ยวเราไปฝั่งโน้นก็จะหารถกันใหม่อีก ตอนนี้พวกนี้ก็กำลังขนของกันจะมีเสียงดังเนาะ เราจะเห็นว่าแม่น้ำอิราวดีเนี่ยเวลาหน้าแล้งเนี่ยจะมี มีเกาะมีแก่งอะไร ขวางอยู่มากเดี๋ยวก็ต้องวิ่งนั่งเรืออ้อมไปอ้อมมานั่นแหละ ถอนกระเป๋าไปตอนนี้เดี๋ยวเราก็เตรียมตัวข้ามฝั่งไปนะ ไปค้างคืนที่พุกามกันต่อไป นี่เรานั่งเรือเวลาประมาณบ่ายสี่โมงสี่สิบห้านาทีนะ ก็เราใช้เวลานานพอสมควรถึงที่ถึงโน่นก็ฝั่งโน้นก็ประมาณห้าโมงยี่สิบห้านาที ใช้เวลาประมาณสี่สิบนาทีนะ ในตอนนี้ ตุลืมปรับหน้ากล้องให้เหมือนเดิม ก็เลยภาพสว่างจ้าเกินไปเนาะ แล้วก็เห็นอะไรไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะ ก็น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่ง นี่เราจะเห็นภูเขา ตันจิตองที่เราได้ขึ้นไปอยู่เมื่อกี้นี้แล้ว จะเห็นว่าเป็นภูเขาที่สูงที่สุด อยู่ฝั่งตรงข้ามของเมืองพุกามที่พระพุทธเจ้ายืนประทับพยากรณ์ เรามาเมื่อครั้งที่สองนี่เราก็โชคดีได้มีโอกาส บูรณะปฏิสังขรณ์พระเขี้ยวแก้วทั้งสี่แห่งในพุกามได้ครบถ้วน โดยมาครบสี่แห่งที่พระธาตุ ตันจิตองแห่งนี้ด้วย พวกเราก็ได้เดินทางกันมาเหน็ดเหนื่อยพอสมควร ดีที่ว่าภูเขาตันจิตองเนี่ยรถ สองแถวขึ้นไปได้เราก็สามารถ ประหยัดกำลังที่จะเดินขึ้นไป เราก็จะเห็นจากที่เรานั่งเรือ ในแม่ข้ามแม่น้ำอิระวดีเราจะเห็นฝั่งของเมืองพุกามนะ จะเห็นพระเจดีย์อะแบยาดาอนุสรณ์แห่งความรักของพระเจ้าจันทร์สิทธา นะพระจุฬามุนีวัดธรรมยางยีใหญ่ที่สุดในเมืองพุกาม วัดอานันดาสง่างามที่สุด วัดธาตุบินยูสูงที่สุดนะ พระเจดีย์ทิโลมินโดมินโลนะ พระเจดีย์มหาโพธิ์นะ พระเจดีย์กอดอปรินสวยที่สุด ในพุกาม แล้วก็ มักจะไปชมพระอาทิตย์ตกดินที่พระเจดีย์ยัวฮองยีนะ นี่พระเจดีย์ที่เรามาครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า กับปัจจุบันนี้เปลี่ยนแปลงมาเยอะ เขามีการบูรณะปฏิสังขรณ์ไปเรื่อยๆนะพระเจดีย์ สี่พัน องค์ในเมืองพุกามบัดนี้ก็เจริญรุ่งเรืองไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราไปเข้าที่พักที่โรงแรม นะ โรงแรมเอย่านะ นี่ที่เมืองพุกามเนี่ยเขามีเจดีย์สูงที่สุดนะสวยที่สุดนะ ใหญ่ที่สุดนะ นี่เราก็ใกล้ถึงฝั่ง แม่น้ำแล้ว <coughs> เราจะเห็น บริเวณโรงแรมที่พัก เอย่านะ ซึ่งสร้างอยู่ใกล้โบราณสถาน ในตอนกลางคืนก็มีนั่งรถม้ารถม้าชม พระเจดีย์ในยามค่ำคืนก็ได้ด้วยนะ นี่โอกาสยากนะที่เราจะได้ชมพระเจดีย์ในลักษณะ นี้นะ คณะที่เขามาเที่ยวมาทัวร์อะไรเนี่ยเขาไม่ได้เห็นวิวแบบนี้นะ นี่ถือว่าเราโชคดีที่เราได้มานั่งเรือ แล้วก็สามารถหันกลับไปดูพระเจดีย์ทั้งหมดในบริเวณนี้ได้อย่างดี นะ ในตอนเช้านะเวลาประมาณ หกโมงสามสิบนาที ทางโรงแรมที่พักก็จัดเลี้ยงอาหารเช้าบริเวณสนามหญ้า ริมแม่น้ำอิราวดีนะ
เช้าวันนี้ก็เป็นวันที่ ห้าของการเดินทางคือวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เมื่อวานนี้เรา ได้เดินทางมาจากถ้ำพระมหากัสสปะแล้วมาแวะ ไหว้ พระธาตุ ตุลินตันจิตอง บนภูเขาสูงฝั่งตะวันออกตกของแม่น้ำอิราวดี และเราก็ข้ามฝั่งมาพักค้างคืนที่ โรงแรมไพย่าโฮเทล ซึ่งตั้งอยู่ติดกับ ริมแม่น้ำอิราวดีฝั่งตะวันออก ซึ่งทราบจากคุณมิกกี้ว่าที่เดิมเป็นที่พระราชฐาน ของพระเจ้าอนรธามังช่อตั้งแต่สมัยโบราณกาล เมื่อคืนนี้พวกเราก็ออกไปรับทานอาหารแล้วก็ไปนั่งรถม้าในยามค่ำคืน แสงสีที่ประดับพระเจดีย์ต่างๆก็มีความสวยสดงดงาม เช้าวันนี้ เราก็จะเดินทางต่อไปที่ พระเขี้ยวแก้วคือโลกนันดา แล้วก็ไปชเวติกองแล้วก็ เราจะออกไปเมืองแปร ก่อนที่จะออกแล้วก็ไหว้ พระเขี้ยวแก้วครบทั้งสี่แห่งคือ อาตุลิตอง วันนี้เราจะไปค้างที่เมืองแปรกัน เดี๋ยวเราทานข้าวเช้าเราจะออกเดินทางกันต่อไป
นี่เราจะเห็นว่าเด็กผู้หญิง อ่าจะเป็นผู้หญิงคนผู้ชายคนนะไม่ทราบนะ แต่งชุดพม่าเต็มยศเลยก็มาเป็น นายแบบนางแบบให้ตุ๊ได้แพนกล้อง ที่พระเจดีย์โลกนันดานะเป็นพระเขี้ยวแก้วหนึ่งในสี่แห่งของเมืองพุกาม ขอให้มีความเต็มพร้อมด้วย นับตั้งแต่โลก นับตั้งแต่โลกนี้และโลกหน้า พระเจดีย์แห่งนี้นี่เคยมาตั้งแต่ปีสามเก้าครั้งแรกได้มาทันบูรณะพอดี ที่พาพวกเราบางคนที่ยังไม่เคยมา ก็ได้ไหว้พระเจดีย์ คู่บ้านคู่เมืองของเมืองพุกาม ซึ่งอยู่ติดแม่น้ำอิระวดี ที่สมัยพระเจ้าอนุรุทธมหาราชอัญเชิญพระเขี้ยวแก้วมาจากลังกา มาทางเรือมาถึงแม่น้ำอิระวดีพระองค์ได้ทรงเสด็จ ไปรับและ พระเขี้ยวแก้วอัญเชิญขึ้นเหนือพระเศียร อธิษฐานว่าถ้า เมืองพุกามพุทธศาสนาจะรุ่งเรืองขอให้แสดงอานุภาพปรากฏว่าพระเขี้ยวแก้วได้แยกออกมาเป็นสี่องค์ด้วยกัน เหมือนกับที่ ประวัติของ พระธาตุดอยสุเทพนะที่แยกออกมาสององค์ แต่นี่แยกเป็นสี่องค์ด้วยกัน ก็คงจะทวนให้อีกครั้งหนึ่งก็คือพระเจดีย์ อานันดาโลกนันดา บนภูเขาตันจีตอง เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระเจดีย์ชเวซิกอง แล้วก็บนภูเขาตุรินตองนะสี่แห่งด้วยกัน นี่ก็เป็นเสาหงส์เป็นสัญลักษณ์ของการสร้าง ศิลปะ แบบพม่า ตอนนี้เราก็เดินทางมาจากโรงแรมที่พักมาถึง พระเขี้ยวแก้ว หนึ่งในสี่ที่โลกานันดะ อยู่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำอิระวดีมาจังหวะพอดีที่เรามาถวายผ้าผ้าตุงและระฆังให้กับเจ้าหน้าที่ที่นี่ ทีนี้บังเอิญมาพอดีเห็นเขากำลังทำพิธีบวชลูกแก้วแล้วก็มาถ่ายภาพเป็นที่ระลึก แล้วเราจะเดินทางต่อไปที่ชเวซิกองกันตอนนี้เราก็มอบของเป็นถวายเจ้าหน้าที่เขารับมอบถวาย นี่เลยถวายผ้าห่มแล้วก็ทำบุญค่าไฟหนึ่งหมื่นจาร์ดด้วยนะเป็นบูชาพระเขี้ยวแก้ว เพราะว่าพระธาตุในเวลากลางคืนเขาจะบูชาเปิดไฟทั้งคืน
เราจะเห็นพระธาตุตุริตันจีตองอยู่ทั้งเบื้องหลังไกลนะ เอออาจจะไม่ค่อยชัดเมื่อวานเราไปกันหมดแล้ว
เมื่อกี้เนี่ย โต๊ะก็ได้จับกล้องแล้วนะ พระเจดีย์
โอเค
ตันจีตองที่เราได้ข้ามมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ แล้วเขามีงานบวชลูกแก้วนะหรือว่าบวชสามเณร อายุห้าขวบขึ้นไปเราก็นึกว่าเป็นผู้หญิงแต่ว่าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นพิธีเพื่อเจาะหูนะ ลูกชายก็จะบวชลูกแก้วแต่งกายด้วยเสื้อผ้าแบบไทยใหญ่ที่สวยงามนะ
อ๋อผู้ชายนี่บวชเณร ผู้หญิงนี่ก็ทำพิธี นะเมื่อกี้คุณเมื่อกี้ นี่ความจริงเราก็จะกลับอยู่แล้วนะ ก็พอดีเจ้าหน้าที่ ที่นี่เนี่ยเขาก็เจริญศรัทธาพวกเราเป็นอย่างดี ผ้าห่มสีทองของเราจึงได้มีโอกาสได้ขึ้น ไปห่มบูชาพระเขี้ยวแก้ว ในขณะที่เรายังยืนอยู่ พวกเราก็เลยเดี๋ยวก็คงต้องขึ้นไปด้วยแหละนะ ไปช่วยเอาบุญเป็นเต็มที่ไม่มีใครได้โชคดีอย่างพวกเรานะ เขาพูดอย่างนั้นเลยเนาะ
မြတ်ကြီးရာဤသံခဲဝဲဘောဇင်အစရှိတို့ဖြင့်လူတန်းရာခြင်းတည်းသောဒါနာကုသိုလ်ကံစေနာအံဘွယ်ရှိပြန်သာနာတော်မြတ်ကြီးရာ
พวกเราได้ลงมาจากพระเจดีย์หลังจากได้ห่มผ้า
ပစ္စယ နုခ ဓမ္မ မြောက်ထောက်ပံ့လူ ပြန် ရာခြင်း တည်းသော ပစ္စေ ကဒါ နာကုသိုလ်ကံ စေနာ
สีทอง โดยรอบอย่างชื่นใจแล้ว เราก็มาชม พิธีกรรมในการบวชลูกแก้วนะ
သင် သော သော တရားသောသီလကုသိုလ်ကံ စေနာ
เป็นประเพณีที่เขา
ပွားများအထောသောဘာဝနာကုသိုလ်ကံ စေနာ
ถือมาแต่โบราณกาล
ဤသို့ပေါင်းအမြတ်မြတ်သောကုသိုလ်ကံစေနာပြားပြားတို့ကြောင့်မြတ်ဘဝမချပွားများကြိုးကိုခြင်းဉာဏ်နာကြသဖြင့်
หลังจากนั้นเราก็เดินทางต่อไปนะ
ဒုက္ခ ခ တိ ချုပ်ခြင်းအပြင်သောမဟာသင်္ကတတနိဗ္ဗာန်ပရမတန္တိဒုက္ခချမ်းသာမြတ်ကို
นี่สถานที่แห่งนี้ก็ยังมี จารึก เอาไว้แต่ว่าเราก็อ่านไม่รู้เรื่องนะ เราก็จะเดินทางต่อไปที่ชเวซีกองกัน
ตอนนี้เราก็เดินทางมาจุดที่สอง เป็นพระเขี้ยวแก้วที่อยู่ในเมือง ก็ริมฝั่งแม่น้ำอินโดนีเมื่อวานเราก็จะเห็น ภาพของข้างบนตอนนี้ก็เป็นภาพที่เรามาดู นั่งร้านถือว่าเป็นบุญใหญ่ที่เราได้บูรณะพระเขี้ยวแก้ว เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกันนะ
เสียงก็อาจจะรบกวนนิดนึงว่า ก็เป็นนั้นว่าโชคดีนะที่เราได้มา ไหว้พระเขี้ยวแก้ว หนึ่งในสี่แห่งได้ครบได้สามแห่งแล้วที่ชเวซีกอง มาจังหวะดีด้วยที่ว่าเราได้มาบูรณะ คือเราได้เห็น พระธาตุเนี่ยกำลังเข้าเฝือกพอดี
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเจ้าโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพุทธเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายเครื่องบูชาพระรัตนตรัย ขอนี้แด่ และขอเชิญ
หลังจากนั้นเราก็ได้ร่วมทำบุญนะ อ่าประมาณเป็นเงินสี่หมื่นจาร์ด
แล้วก็มอบ ผ้าห่มแล้วก็ผ้านุ่งละกันแล้วก็เงินบูรณะ สี่หมื่นจานที่เราได้มาร่วมทำบุญครั้งนี้นะ
เรามาครั้งนี้ก็ถือว่าโชคดีเป็นจังหวะที่พระธาตุกำลังเข้าเฝือกพอดี เราก็ได้บูรณะปฏิสังขรณ์ อ่าเป็นเงินสี่หมื่นจาร์ดนะ สถานที่ภายในนี้ก็มีที่สำคัญ คือมีเงาสะท้อนบนยอดเจดีย์หมายถึงว่าที่แอ่งน้ำเล็กๆข้างๆ
ลักษณะไปคล้ายๆเวในพระเมสีเสียท่า
เออ
เออก็เลยพระเวสก็เลยเรียกช่างมา
เรียกช่างมา
ว่า ช่างมาว่า อยากจะมาเวลาที่มาไหว้พระองค์เนี่ยอยากจะเห็นข้างบนด้วย ผมเขาก็ไม่อยากหลุดลงไปอย่างนี้ด้วย จะทำยังไง ก็เลยนี่ช่างก็เลยคิดขึ้นมา บ่อเล็กๆบ่อ
ทำหลุมน้ำเล็กๆเอาอาศัยเอาเงาของน้ำเนี่ยนะ
ลงน้ำเล็กๆอาศัย แล้วก็เวลาที่พระมเหสีมากลับเนี่ย
ไม่ต้องแหงนดู
ไม่ต้องเงนดูมองนะตรงนั้นเลยเห็นยอดชัน
เออเมื่อกี้หลุมน้ำที่เราเห็นเมื่อกี้เนี่ยนะเออ
เห็นนี่ เห็นยอดตรงนั้นเลย
นี่เป็นเทคนิคของช่าง
ชัน
ว่าจะออกความคิดยังไงให้สมพระทัยของพระนางนะ
ใช่ใช่ใช่
นี่เป็นความคิดที่ฉลาดมาก
ฉลาดมาก
นี่เมื่อกี้ที่คุณมิกกี้ว่าเนี่ย เดี๋ยวพุทธรูปองค์ที่เก่าแก่เนี่ย อ่าเป็นสมัยของพระเจ้าอโนรธาที่มาบูชาเป็นพระพุทธรูปที่ทำด้วยศิลานะแกะสลัก
ศิลา
แล้วพระโอรสเนี่ยชื่ออะไรอ่ะ
พระเจ้าจันทร์ตา
พระเจ้าเจนสิทธาเนี่ยก็ได้อัญเชิญมา มาสร้างไว้ที่ตรงใกล้พระพระเจดีย์ ที่มาอยู่พระเขี้ยวแก้วชเวสิกองแห่งนี้เพราะถือว่ามาอยู่ใกล้กับพระเจดีย์ของพ่อว่างั้นนะ
อ่าฮะ
ลูกก็มาสร้างไว้นั้นซึ่งเราก็ยัง
ตามหาว่าเป็นพระพุทธรูปที่ องค์เดียวกันกับที่แกะสลักมาจากก้อนหินที่พระเจ้านั่งที่อยุธยาหรือเปล่า ที่กษัตริย์มอญห้าองค์แกะเป็นห้าองค์นะองค์หนึ่งก็ไปอยู่พระนางจามบ้างไปอยู่เมืองตากบ้าง อัญเชิญมาอยู่ที่เมืองสะเทินบ้าง องค์ที่พระเจ้านรธาบูชาเนี่ยคุณวิจิบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มากนะ คนพม่าถึงปัจจุบันนี้ก็ยังเลื่อมใสศรัทธาอยู่ เดี๋ยวเราเราเราจะเดินไปดูอ่าอ่ามณฑปที่เขาสร้างเป็นรูปพระเจดีย์อยู่เนี่ยครอบ พระรูปประดิษฐานอยู่ข้างในเดี๋ยวเราไปดู
In quel periodo di Bagan non c'è
นี่ก็เป็นอ่างเป็นแอ่งน้ำเล็กๆนะที่
eh, non c'è per fare la misura esattamente, quindi
เขาทำเพื่อดูเงา พระเจดีย์ที่เมื่อกี้ได้เล่า มีศูนย์กลางประมาณสามนิ้วลึกเพียงหนึ่งนิ้วแค่นั้นเองนะ
per fare costruzione di eh,
นี่เป็น